ถนนในตำนานครับ เส้นสะพานสี่มาบยางพรนะครับ สร้างมาโคตรนานเลยครับ
เนี่ยเป็นถนนเส้นที่ทดสอบหญิงตั้งครรภ์เลยว่าถ้าใครผ่านถนนเส้นนี้ใน สามสี่ เดือนได้คือลูกในท้องคือรอด
ทุกวันเนี่ยไม่มีจะกินกันอยู่แล้ว
ที่บ้านนะซื้อแสลมเขียวๆมาคุมทั้งบ้านเลยนะเพราะว่ามันฝุ่นเยอะ
นานมากแล้วน้องพี่เคยอยู่ตรงที่เก่าอ่ะมันเขาก็ทำถนนเนี่ยคือตั้งแต่ลูกยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
น่าจะประมาณที่จำได้น่าจะหกเจ็ดปีแล้วมั้งหกปีห้าปีหกปีประมาณนี้ครับนานมาก คือนานแบบโอ้โห
ถนนเส้น สามศูนย์หนึ่งสาม ถูกวางแผนสร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ที่อาศัยอยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลมาบยางพร ซึ่งมีจำนวนมากกว่า สองหมื่น คน และมีประชากรแฝงนับแสนคน ถนน สามศูนย์หนึ่งสาม เริ่มก่อสร้างตามสัญญาตั้งแต่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีระยะทางการก่อสร้างทั้งหมด สิบหกจุดสี่หก กิโลเมตร ใช้งบประมาณมากกว่า ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท วันสิ้นสุดโครงการตามสัญญาเดิม คือวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ได้มีการขยายสัญญาออกไปเป็น สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ปัจจุบันถนนเส้น สามศูนย์หนึ่งสาม เส้นนี้ยังคงสร้างไม่เสร็จ และส่งผลกระทบต่อผู้คนมากมาย
ปัญหาสั้นๆคือรถติดครับรถติดการจราจรไม่ไม่สะดวกแล้วก็ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อทำให้เกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับเหตุการณ์ที่ผมไม่ไม่คาดคิดก็คือว่าออกไปเนี่ยผมก็ขับด้วยความระมัดระวังของผมแล้วครับก็ไปขโดนเบียดแล้วก็มาลงหลุมแล้วก็ล้มครับล้มที่หน้าหมู่บ้านเลยทำให้หัวเข่าแตก
เราจะตื่นประมาณสักหกโมงเราก็ต้องขยับเวลาขึ้น มันเหมือนจะติดบางบางวันก็ต้องไปสายพอสายปุ๊บเราก็ต้องลาครึ่งวันไอ้ส่วนที่สายอ่ะเพราะว่าบริษัทเขาไม่รับผิดชอบแล้วเรื่องเรื่องที่ว่าเราไปสายที่เกี่ยวกับฝนตกและรถติดอ่ะ
โควิดนี้ตอนนี้ผมไม่ได้กลัวละตอนนี้ผมกลัวเป็นโรคปอดเพราะเกิดจากฝุ่นมากกว่า เพราะว่าตั้งแต่ถนนเส้นนี้ทำอ่ะผมก็เริ่มใส่แมสก่อนที่โควิดจะมาอีกนะฝุ่นตอนนี้ก็ฝุ่นเข้าบ้านก็สามารถสร้างบ้านได้หลังนึงแล้วอ่ะ
วันหยุดก็ชอบไปนั่งกินส้มตำอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้ผมไม่ไปเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกว่าไปนั่งกินข้าวมันเหมือนไปนั่งเคี้ยวฝุ่นอ่ะ
ก็น่าจะเป็นพวกร้านขายของอ่ะ บางทีฝุ่นพวกฝุ่นอย่างเงี้ย เขาก็ไม่มีใครกล้าซื้อยิ่งแถวนั้นนี่น่าจะขายไม่ได้เลย
ลูกน้องที่เข้ามาอยู่เนี่ยบางคนก็ออกไปหลายชุดเพราะว่าเขาทำความสะอาดไม่ไหวแล้วเขาก็บอกว่าเขาเจ็บหน้าอกอะไรอย่างเงี้ย
นานตั้งแต่ก่อนจะท้องลูกคนแรกอะเหมือนมีธุระต้องใช้ถนนเส้นนั้นบ่อย แล้วหนู เลือดออกอยู่เป็นเดือน เหมือนกับว่า มันเราไม่ได้ยกของหนักเราไม่ได้ทำอะไรแต่เราแค่นั่งรถเหมือนเราต้องเที่ยวถนนเส้นนั้นทุกวันทุกวันทุกวันน่ะ แล้วหมอก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้อะให้เลี่ยงถนนเส้นนั้นไปเลย
ขับรถมาหลบหลุมหลบทรายแล้วก็ ล้มคอไปฟาดกับ ฟุตฟุตบาทที่เกาะกลางถนนที่เขากำลังทำอยู่อะค่ะที่ยังไม่แล้วเสร็จ คอหักเลย เสียชีวิตคาที่
ประมาณว่าผู้รับเหมาที่มาทำอ่ะมันไม่ได้ใช่เป็นเจ้าของงานตัวจริง เป็นซับเข้ามาอยู่ได้ก็ไป อยู่ไม่ได้ก็ไปเพราะว่าเงินได้มั่งไม่ได้มั่งแมคโครเดี๋ยวมาสีเขียวสีเหลืองมาคือมันก็รู้เลยว่าผู้รับเหมาไม่ใช่เจ้าเดิม
อันนี้พี่รู้ไหมว่ามันเป็นความรับผิดชอบของใคร
ไม่รู้นะครับผม
อันนี้ไม่รู้เลยอะ
โครงการผมไม่ไม่ไม่ทราบแน่ชัดนะครับ ก็น่าจะเป็นของอบตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ถ้าที่จริงแล้วถ้าเป็นอบต มันไม่น่าจะนานขนาดนี้นะพี่เพราะว่าอบตเขาก็ต้องใช้ทางเส้นนี้ใช่ไหม ถ้ามันอยู่ในความรับผิดชอบของเขา เขาจะปล่อยให้ทางเข้าบ้านเขาเป็นขนาดนี้เลยเหรอ
อบตต้องรับผิดชอบแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นของกรมทางหลวงเขา
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พวกเราได้เข้ามารับตำแหน่งอบต.เราได้ทำการเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่แล้ว จึงพบว่า โครงการถนน สามศูนย์หนึ่งสาม อยู่นอกเหนืออำนาจ ที่จะทำให้แล้วเสร็จได้โดยอบต.เพียงฝ่ายเดียว แต่สิ่งที่เราทำได้คือ รับฟังเสียงของประชาชน และทำหน้าที่เป็นตัวแทนเพื่อผลักดันให้หน่วยงานผู้รับผิดชอบโครงการ รีบทำถนน สามศูนย์หนึ่งสาม ให้เสร็จโดยเร็วที่สุด นั่นคือ กรมทางหลวงชนบท
ก็อยากให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ มีความเกี่ยวข้องในเรื่องนี้โดยตรงก็อยากให้เร่ง ตรวจสอบให้หน่อยว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรที่มันไม่แล้วเสร็จสักทีเพราะว่าประชาชนที่ใช้ชีวิตประจำวันก็คือค่อนข้างที่จะลำบากมากเกี่ยวกับหลุมกับบ่อกับฝุ่นละอองต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันเนี่ยไม่มีจะกินกันอยู่แล้วแต่ตอนนี้ถ้าเสร็จมา คนชาวบ้านน่ะจะได้มีเงินกินเยอะ และหาเงินด้วยตัวเองได้
มันไม่ใช่ดีกับผมไม่ใช่ดีแค่กับครอบครัวผมนะหรือกับคนอื่นก็การสัญจรมันก็สะดวกไงพวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็มาเปิดร้านได้ตามปกติ
ดีมากเลยค่ะพี่ก็จะขายดีขึ้นลูกน้องพี่ก็จะไม่เปลี่ยนหน้าบ่อยเพราะว่าเขาไม่อยากอยู่เพราะว่าฝุ่นมันเยอะ
การสัญจรไปมาก็จะสะดวกขึ้นก็จะไม่ก็จะได้ลดในส่วนของเรื่องอุบัติเหตุด้วย
คือเราก็อยากให้มันเสร็จไวๆอ่ะเพราะว่ามันยืดเยื้อมาตั้งนานแล้ว และเราเข้าออกก็ทรมานเนาะ
ทั้งหมดนี้ เพื่อความสุขของชาวบ้าน และ เพื่อผลงานของตัวท่านเอง